สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเกษตร & rose channel กันอีกแล้วนะคะเพื่อน สีเหลืองสวยเลยนะคะ ค่ะวันนี้แม่ก็พามาดูสวนเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้จะพามาเก็บเห็ดนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ดอก กระหล่ำดอกนะคะเพื่อน ดอกเล็กมากเลย นี่นะคะ นี่ก็บานแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้นะคะเพื่อนนี่มาแทะ ดอกเขาเล็กมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลำต้นเขาน่าจะ ต้นเล็กเนาะ แล้วเขาก็รีบออกดอกนะคะเพื่อนนี่ แต่ต้นเขาก็แก่แล้วล่ะ อันนี้ก็กระหล่ำปี นี่ค่ะ เข้าหัวแล้ว แต่ใบเขาใหญ่นะคะ ปลูกในรังโฟมใหญ่มากเลยเพื่อนนี่ นี่นะคะ พื้นที่เขากว้างหน่อยนึงเขาก็เลยแผ่ใบนะคะเพื่อน แผ่ใบแล้วก็ใบใหญ่ด้วย นี่ค่ะ โตแล้วที่แม่ผสมเกสรไป แต่อันนี้ไม่โตนั้นเพื่อนนี่ เท่าเดิม ลูกเท่าเดิม อันนี้ก็เริ่มเหลือง ยอดเขาไปนู่นแล้วนะเพื่อนนี่ ยอดไปไกลแล้ว อันนี้ก็จะเป็นผักกาดสีม่วงนะคะ นี่ ไม่ค่อยโดนแดดเลย ไม่ค่อยม่วงนะคะ ก็จะเขียวเยอะหน่อยเนี่ยค่ะเพื่อน นี่ก็ฟักทองนะคะ ยังไม่ไปไหน วนอยู่ในกล่องโฟมนะคะ ยังไม่ได้เอาขี้ไก่มาลงนะคะเพื่อน เดี๋ยวแม่จะพาไปดู นี่ค่ะ แม่ได้เพาะ <coughs> แม่ได้ นี่ค่ะ แม่ได้เพาะเห็ดไว้นะเพื่อนนี่ เห็ดฟาง รอบนี้ไม่รู้จะยังไง มันนี่แม่เพาะไว้ใน นี่เลยนะคะ บ่อซีเมนต์นะคะเพื่อน แม่มีบ่อปูนหนึ่งอัน แม่ลองเพาะดูว่ามันจะเป็นยังไงนี่ อันนี้เข้าสู่วันที่ 3 นะคะ เดี๋ยวแม่จะดูว่า อาจจะเป็นพรุ่งนี้แม่จะเปิดดู ถ้ามีใยแม่ก็จะตัดใยเลยนะคะเพื่อน แล้วก็แม่ก็ได้เพาะตรงนี้ เชื้อมันเหลือแม่ก็เลยเอาใส่ไว้ในตะกร้าแล้วก็ถุงดำคลุมอีกทีนะคะ อันนี้ก็เพาะไว้ใน นี่ค่ะ กระถางต้นไม้ดินเผา นี่แม่ทำอย่างนี้เพื่อน ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถางดินเผานะคะ เอามาแทนตัวนี้ค่ะ เพราะว่าแม่ได้ใช้ฟางเก่า ใช้ฟางเก่าที่เพาะคราวก่อนนะคะเพื่อน รอบแรกได้กิน รอบที่สองไม่ออกนะคะ ก็เลยใช้ฟางเก่านี้เพาะดูว่าจะได้ไหม นี่ฟางเหลือ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาเพื่อนไปดูเห็ดนะ แม่ซื้อเชื้อก้อนเห็ดมา แม่เปิดหน้าดอก เปิดหน้าก้อนเชื้อได้ 2 วัน 2 วันเขาออกเลยนะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นบวบ มา เดี๋ยวแม่พาไปดู อันนี้จะเป็นโซนข้างบนนะคะนี่ แม่ยืนอยู่ข้างบนแล้วนี่จะเป็นข้างล่าง ผักกาด นี่ค่ะ โรงเพาะเห็ด โรงเห็ดของแม่ คราวนี้ใช้เป็นชั้นวางเหล็กนั้นเพื่อน รอบก่อนใช้อันนี้ ลังโฟมนะคะ ลังโฟมกับ ตะกร้า คราวก่อนแม่ใช้อย่างนี้นะ นี่ แต่ซื้อเชื้อมามันเยอะเกินนะเพื่อน รอบนี้แม่สั่งมา20ก้อน มันไม่พอใส่นะคะ ก็เลยต้องใช้เป็น นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ใช้เป็นโต๊ะเหล็กนะคะเพื่อน นี่ ออกทุกก้อน อันนี้แม่ ไอ้นี่เป็นชั้นนะคะเพื่อนนี่ เป็นชั้นเหล็ก แล้วก็ใช้ไม้ นี่ค่ะ ไม้พาดไว้ตรงกลาง สวยมากๆเลยเพื่อนดู เห็ด แล้วก็มีสปอร์ของเขานะคะเพื่อนลอยออกมาดูเหมือนกับ ควันเห็นกันไหมเอ่ยเนี่ย เหมือนกับควันนะคะ ที่ใช้เป็นสปอร์นี่เห็นอยู่แวบๆเป็นสปอร์ของเขานะคะ นี่ ขาวๆ นี่ค่ะ วันนี้แม่จะพามาเก็บเห็ด นางฟ้าภูฐานนะคะ ออกทุกก้อน20ก้อน เปิดหน้าดอกแค่2วัน วันที่3เริ่มมีตุ่มเป็นบิดเป็นเม็ดๆออกมานะคะ อันนี้คือแม่เปิดหน้าดอกได้5วันนะคะ เก็บได้แล้วนะคะเพื่อนนี่ สุดยอดมากๆ อันนี้แม่ก็เตรียมมาละถาดใส่ มาค่ะเก็บกันเลยเนาะ เก็บอันบนก่อน เก็บได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ ใช้มือเดียว นี่ค่ะ ถ้าจะเอาไว้ ก็กลัวมันจะแก่นะคะเดี๋ยวแม่เก็บเลยดีกว่าเนาะ ถ้าจะเก็บไว้ตอนเย็นนะคะ อันนี้คือตอนเช้านะ นี่แม่เก็บตอนเช้านะเพื่อน นี่ค่ะ เชื้อเขาเดินแรงมากเลยเพื่อน ซื้อมาก็คือ เปิดเลยนะคะ เพราะว่าเชื้อเขาเดินหมดแล้วนะคะ ซื้อมา ร้านนี้โอเคเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดสวยๆเลย โอ้ อันนี้ 20 ก้อนนะคะ แม่ซื้อมา 220 ก้อน แม่ซื้อมา 280 น่าจะ 80 85 ค่ะเพื่อนๆนี่ แต่เก็บได้ยาวนานมาก คราวก่อนชุดก่อนที่แม่เพาะเก็บได้ประมาณ 5 เดือนกว่านะคะเพื่อน นี่ โอ้ ออกได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ สวยมากๆเลย ออกเยอะมากเลยเพื่อน โยกซ้ายโยกขวาหน่อยนึง อันนี้ก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เขาก็จะออกมาให้เราอีกนี่ รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน นี่ค่ะ นี่ เขาพร้อมออกมากเลยเห็ด อันนี้ 10 ก้อนนะคะ เหลือนี่อีก 1 ก้อน แล้วข้างล่างอีก 10 ก้อนนะคะ น่าจะได้เป็นกิโลนู่นแหละหนูแม่ว่า นี่ โอ้ ถาดจะพอใส่ไหมเนี่ย นี่ เดี๋ยว ขอจัดแป๊บนึง โอ้ สปอร์เขายังลอยออกมาอยู่นะเพื่อนนี่ ดู เป็นไอควันขาวๆค่ะ วางไม่ได้อีก ได้แล้ว ชั้นแรกผ่านไปแล้วนะคะ นี่ มันโตไวมากๆเลยนะคะเพื่อน เมื่อวานแม่มาดู เขายังไม่เลยจากปากถุงเลยนะ เมื่อวานตอนเช้าแม่มาดู แล้วตอนเย็นมาดูอีกรอบหนึ่งคือ เป็นดอกแบบใกล้จะบานละ เช้านี้มาพอดีเลยนะคะเพื่อนนี่ พอดีเลย โอ้โห นี่ค่ะ โรงเพาะเห็ดขนาดเล็กของแม่ 20 ก้อน สบายเลย กินได้สบายเลยค่ะ โอ้ย เยอะมากๆเลยเพื่อน เดี๋ยวแม่จะพาดูว่าแม่ทำยังไงเนาะ อันนี้คือเป็นสแลมหมดเลยนะคะเพื่อนนี่ สแลมสีดำ ใช้สองชั้นนะคะ ประกบกันแล้วก็คลุมไว้ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เต็มถาดเลยนะเพื่อน โอ้ แค่ 20 ก้อน พื้นที่นิดเดียว พื้นที่แค่นิดเดียวนะคะเพื่อน ขอให้เขาอยู่ที่ร่ม ไม่โดนแดดนะคะ ขอให้เขาอยู่ที่ร่มไม่โดนแดด เราก็มีเห็ดไปกินละ เก็บได้ ถ้าดูแลเขาดีๆ รดน้ำเช้าเย็น ไม่ให้เขาโดนแสงแดดนะคะเพื่อน เก็บได้ประมาณ 5 เดือนนะ ที่แม่ทำครั้งก่อนนะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะเก็บได้ประมาณกี่เดือน แต่ถ้านานๆไปก็เขาก็จะไม่ค่อยออกแบบเยอะให้เราไอ้นี่นะ ก็จะออกเป็นบางถุงนะเพื่อน แล้วก็จะออกแบบไม่เท่ากันอย่างนี้นะ เหมือนกับที่เราเปิดหน้าดอกใหม่ๆนะ เขาก็จะผลัดเปลี่ยนกันออก วันนี้ออกถุงนั้น วันนั้นออกถุงนี้นะเพื่อนนะ มันก็จะออกไม่เท่ากันละ ออกไม่เหมือนกันละ กี้ไม่ได้ถ่ายให้ดู เสร็จแล้วค่ะ นี่เพื่อนๆ น่าจะได้เป็นโลกว่านู่นแหละ นี่เสร็จหมดแล้วนะ แม่จะใช้หางช้อนนั้นเพื่อน แค่เอาเศษเห็ดนะคะ เศษไอ้ที่เราเอาออกไม่หมดนะคะ แค่ออกเพื่อไม่ให้เขาเป็นเชื้อรา แล้วก็รดน้ำให้เขาเกิดใหม่นะคะ เกิดออกมาใหม่ นี่นะคะ แม่ใช้สายเคเบิลไทนะคะ มัด อันนี้ข้างบนก็ใช้เป็นสแลมเหมือนกันนะคะ คลุมไว้ แล้วก็ก้อนเชื้อเห็ดแม่ก็ใช้เป็นผ้านะคะเพื่อนนี่ ผ้าอะไรก็ได้ มาคลุมไว้ลงก้อนเห็ดนะคะนี่ เขาจะได้ซับน้ำแล้วก็มันจะชื้นอยู่ตลอดนะคะนี่ ทั้งสองชั้นเลยแม่ทำ สำหรับน้ำแม่ก็รดเช้าเย็นนะคะ เช้าหนึ่งรอบ เย็นหนึ่งรอบ ตรงนี้จะไม่โดนแสงแดดเลยนะคะนี่ เดี๋ยวถ่ายให้ใกล้ๆดู นี่ค่ะ โรงไม่ใหญ่นะคะนี่ ทำเป็นสองชั้น นี่ค่ะ ข้างๆ นี่ก็จะเป็นที่ไว้กระถางแม่นี่ แม่ก็ทำอย่างนี้แหละ เอานี่คลุม ได้เยอะเลยนะคะนี่เพื่อนนี่ เดี๋ยวแม่ขอจัดใส่ถาดดีๆก่อนนะ นี่นะคะเพื่อนเห็ดของแม่รอบแรก น่าจะได้โลกว่านะคะ <laughs> เยอะมากเลย 20 ก้อนนะคะ กินยังไงให้หมดคะนี่ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ ภาพรวมของสวนแม่นะคะ ตอนนี้ข้างบนยังไม่ได้เก็บเหมือนเช่นเคยนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะเพื่อนนี่ นี่ก็เป็นผักกาดนะคะ เดี๋ยวขอพาไปดูแป๊บนึง นี่ค่ะใบผักกาดเจ้ามอม ยังไม่ได้เก็บกินสักรุ่นเลยนะคะนี่วันนั้นแม่เห็นเพี้ยลง นี่ต้นนี้ต้นเล็กสุดแต่เพี้ยลงนะเพื่อน ยังไม่ได้เอานี่มาล้างเขาเลย ตัวเงินตัวทองลงน้ำนั่นเพื่อนนี่นู่นเห็นอยู่แวบๆนี่ค่ะ สวยมากๆผักกาดเจ้ามอม ปีนี้ปลูกได้สวยนะคะ เพราะว่าปลูกช่วง โอ้เพี้ยลงจริงๆด้วยต้นนี้ก็ลงเพื่อนดู อะไรเนี่ยเพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยลงยอดแต่ละ เดี๋ยวแม่จะถอนแล้วล่ะเพราะว่าเพลี้ยเริ่มลงละนี่เพื่อนดูคือยอดนี้ยัง เอ้ยลงแล้วนี่ ไม่ไหวละเดี๋ยวจะถอนแล้วเพื่อนนี่เพลี้ยลง อันนี้ก็มะเขือยาวม่วงยังไปถึงไหนเลยเท่าเดิม แต่รู้สึกว่าเริ่มจะนี่ เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะเพื่อนผักกาดก้านม่วงผักกาดดอกก้านม่วงนั้นเพื่อนนี่มีดอกละ แล้วก็อันนี้ใบหายตัวอะไรไม่รู้นะคะ มากินเหลือแต่ตอแล้วก็เหลือแค่1-2ใบให้แม่นั้นอยู่ดูเขาทำให้ นี่ค่ะ เดี๋ยววันหลังแม่จะพาไปดูโซนข้างหน้าบ้านนะคะ ต้นอย่างโตเลยค่ะเพื่อนนี่ใบใหญ่มากผักกาดนี่นี่ก็มาเป็นโซนต้นกุหลาบเหมือนเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวแล้วนะคะเพื่อนแม่ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนสวัสดีค่ะ